สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการดูแลการปกป้องที่มาเหนือเราทั้งหลายจนถึงเวลานี้ที่เราได้มีโอกาสได้มาพบกันได้มาเรียนรวีด้วยกันได้มาศึกษาพระวจนะธรรมของพระองค์ด้วยกันนะคะขอให้การศึกษาพระคำหรือการเรียนรวีในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าจะอวยพรเราจะนำพาเรานะคะ ค่ะเรื่องราวในวันนี้ที่น้าจิตจะนำมาแบ่งปันอยู่ในพระคัมภีร์พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่ค่ะ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่ชื่อว่าคาอินและอาเบลนั่นเองค่ะพ่อแม่ของเขาทั้งสองก็คืออาดัมและเอวามนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะ เมื่อพระเจ้าได้เนรมิตสร้างโลกนั้นพระเจ้าได้สร้างสิ่งต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นความมืดความสว่าง ท้องฟ้าแผ่นดินต้นไม้สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือว่านกในอากาศพระเจ้าทรงสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวด้วย พระเจ้าทรงเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ดี และสิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าสร้างก็คือมนุษย์นั่นเองค่ะมนุษย์คู่แรกคืออาดัมแล้วก็เอวาพระเจ้าบอกว่าดีนักดียอดเยี่ยมเลย แล้วก็พระเจ้าให้อาดัมและเอวานั้นดูแลและรักษาสวนดูแลสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอยู่ในสวนเอเดนค่ะ แต่เมื่อ ทั้งสองได้ทำผิดต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็เลยขับไล่เขาออกจากสวน ให้เขาไปทำงานข้างนอก หลังจากนั้นเมื่อเขาได้ออกมาอยู่ข้างนอก นอกสวนเอเดนนะคะเขาได้มีลูกชายค่ะ ลูกชายคนแรกชื่อว่าคาอิน ลูกชายคนที่สองชื่อว่าอาเบล คาอินนั้นมีอาชีพที่เพาะปลูกค่ะ ส่วนอาเบลเป็นคนเลี้ยงสัตว์ เมื่อทั้งสองพี่น้องทำงานของตัวเองไปอยู่มาวันหนึ่งทั้งสองได้นำของมาถวายกับพระเจ้า พระคัมภีร์บันทึกบอกว่า พระเจ้าพอพระทัยของที่อาเบลนำมาถวายแต่ส่วนของคาอินนั้นพระเจ้าไม่พอพระทัยทำไมพระเจ้าถึงไม่พอพระทัยของคาอินคะในพระคัมภีร์บันทึกนะคะอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่สี่บอกว่าเพราะอาเบลมีความเชื่อจึงนำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของคาอินมาถวาย อาเบลได้นำแกะหัวปีและไขมันที่ดีที่สุดมาถวายกับพระเจ้า เด็กๆคะวันนี้ เราได้นำสิ่งที่ดีที่สุดมาถวายให้กับพระเจ้าหรือยังคะ พระเจ้าไม่ได้วัดจากราคาจากความสวยงามแต่พระเจ้ากำลังวัดเราจากการเชื่อฟังจากความเชื่อที่เรามีอยู่กับพระเจ้านะคะคาอินเมื่อรู้ว่าพระเจ้าไม่พอใจของของตัวเองที่นำมาถวายก็โกรธค่ะเด็กๆคาอินโกรธ ไม่พอนะคะชักสีหน้าด้วย จนพระเจ้าบอกว่าคาอินทำไมเจ้าโกรธ ทำไมเจ้าชักสีหน้า ถ้าเจ้าทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเราก็พอใจไม่ใช่เหรอ อ่าตอนเนี้ย บาปกำลังหมอบคอยอยู่ที่ประตู เจ้าต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ พระเจ้าหรือพระคัมภีร์กำลังบรรยายบอกว่าความบาปเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ร้ายหรือวิญญาณชั่วที่กำลังวนเวียนหรือหมอบคอยที่จะตะครุบเรากระโจนใส่เรา แต่พระเจ้าประทานความสามารถให้กับเราที่จะเอาชนะความบาปและต่อสู้กับความบาปนั้นนะคะเพียงแต่เรายอมให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราโดยการที่เชื่อฟังพระเจ้า โดยการช่วยเหลือจากพระเจ้าค่ะเด็กๆเลือกเอานะคะว่าจะให้บาปเข้ามาครอบงำในชีวิตของเราหรือว่าจะเป็นผู้พิชิตบาปนั้นค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ คาอินไม่สามารถเอาชนะความบาปนั้นได้ค่ะ ความบาปเข้ามาครอบครองหรือครอบงำในจิตใจของคาอินคาอินก็เลยโกรธน้องวางแผนอิจฉาริษยาน้องด้วยความอิจฉาริษยาก็เลยวางแผนที่จะทำร้ายน้องแล้วก็ฆ่าน้อง จนตาย เรื่องนี้จบด้วยโศกนาฏกรรมเป็นฆาตกรคนแรกของโลกเลยนะคะคาอิน เด็กๆก็เช่นกันอย่าให้ความโกรธหรือความอิจฉาริษยาเข้ามาครอบงำในชีวิตของเราเราเอาชนะบาปนั้นให้ได้นะคะเพื่อเราจะไม่ทำให้พระเจ้าเสียใจค่ะสุดท้ายคาอินก็ได้รับการลงโทษจากพระเจ้าเช่นกันค่ะเราหว่านสิ่งไหนเราทำสิ่งไหนเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นการกระทำของเรามีผลเสมอค่ะถ้าเราหว่านสิ่งดีพระเจ้าก็จะพอพระทัยพระเจ้าก็จะชื่นชมเราเหมือนกับอาเบลนะคะอาเบลถึงแม้อาเบลตายไปแล้วแต่เพราะความเชื่อของอาเบล ท่านก็ยังพูดอยู่พระคัมภีร์บันทึกอย่างนั้นนะคะเด็กๆคะอยากให้ หลายๆคนหรือว่าอยากให้ใครพูดถึงเราในทางไหนก็อยู่ที่การกระทำของเราค่ะอย่าลืมนะคะบาปหมอบคอยอยู่ที่ประตูเอาชนะบาปนั้นให้ได้ค่ะขอพระเจ้าจะอวยพรเด็กๆทุกๆคนนะคะในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ